สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการหมอกฎหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยุคของนักกฎหมายทางการแพทย์เนี่ยหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างแพทย์กับผู้ป่วยเนี่ยจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีพัฒนาการยังไงบ้างครับอาจารย์
ยุคแรกๆเนี่ยก็ ใช้ศาสตร์ของพื้นที่
ครับ
รู้ว่าแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยรักษาแล้วหายประชาชนก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาใช้การรักษาแบบแพทย์ปัจจุบันมากขึ้นเรื่อยๆคนไข้เองหรือชาวบ้านเองเวลามาหาหมอก็จะขึ้นอยู่กับหมอเลย คนไข้อาจจะไม่ได้มีความรู้
ครับ
งั้นทุกอย่างก็หมอก็จะเป็นคนที่เป็นคนจัดการให้
คล้ายๆเหมือนเป็นเป็นเหมือนกับพ่อดูแลลูกไหมครับอาจารย์
ดูแลผู้ป่วยเหมือนกับเป็นญาตินะหรือว่าดูแลเหมือนกับดูแลตัวเอง
ครับผมครับ ครับผมในยุคต่อไปเนี่ยครับความสัมพันธ์ในแบบบิดาดูแลบุตรเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนไปยังไงต่อครับอาจารย์
ความรู้มันเพิ่มขึ้น
ครับอาจารย์
ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้รักษา ถูกทางวิชาการไหมนะครับเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาของการที่จะต้องมีการกำหนดมาตรฐานวิชาชีพ
ครับอาจารย์ครับ
ครับ
เอ่อมาตรฐานวิชาชีพเนี่ยจริงๆแล้วมันมันคืออะไรครับมีกฎหมายรองรับไหมครับอาจารย์
อันที่หนึ่งก็คือวิชาการนะวิชาการมันก็คือความจริงใช่ไหมทางวิทยาศาสตร์ที่เราต้องค้นคว้า
ครับ ครับ ครับ
โดยเฉพาะทางการแพทย์ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะความรู้มันเพิ่มขึ้น
ครับผม
มีการกำหนดมาว่าเราจะเราจะรักษาคนไข้แบบไหนถึงจะได้มาตรฐาน
ครับ
เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนไข้
ครับอาจารย์ครับคุณหมอ
นะครับสมมุติว่ามีวิธีที่ A วิธีที่ B นะเราก็ต้องรักษาวิธีที่ A
ครับอาจารย์
แต่ถ้าเราจะต้องรักษา B เนี่ยหมายความว่าคุณต้องมีเหตุผลนะ
ครับ
ต้องมีเหตุผลว่าทำไมถึงถึงไม่รักษาแบบ A
ครับอาจารย์ครับ
ครับ
และคราวนี้ในเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเอาใช้มาตรฐานของวิญญูชนหรือว่าเราจะต้องใช้มาตรฐานของอาชีพเฉพาะทางครับอาจารย์
ต้องเป็นวิญญูชนนี่หมายความว่าต้องเป็นวิญญูชนของหมอด้วยกัน
ครับ
ว่าความรู้มันไม่ได้เท่าเทียมกัน
ครับผมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยจากอดีตที่เป็นเหมือนพ่อดูแลลูกเนี่ยก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องดูแลด้วยมาตรฐานวิชาชีพ
ครับ
อันนี้ก็เป็นยุคที่เปลี่ยนแปลงไปมีกฎหมายมีระเบียบอะไรต่ออะไรเข้ามาเพื่อควบคุม เน้นสิทธิผู้ป่วยด้วยว่า
ผมเข้าใจถูกไหมครับว่าจากอดีตนะครับความสัมพันธ์ของคุณหมอเนี่ยคุณหมอจะมีอำนาจ ในการตัดสินใจอยู่ที่คุณหมอเองเป็นส่วนใหญ่แต่ปัจจุบันในอำนาจตัดสินใจเนี่ยมันเริ่ม balance กันระหว่างคุณหมอคนไข้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับเขาเรียกว่า patient autonomy หมายถึงให้อำนาจของของคนไข้
ครับ ครับผมครับ
นะครับในการตัดสินใจแล้วก็ คุณหมอเองเนี่ย ก็ต้องเวลาที่เราจะผ่าตัดหรือรักษาคนไข้นะ
ครับผม ครับ
ก็ต้องขอความยินยอมก่อน
ครับผม
นะก็ต้องมีการแนะนำก่อนเพราะว่าคนไข้เองก็จะจะถามว่าจะให้ยินยอมเนี่ยหมายความว่า
อาจารย์
จะรักษาไปแล้วมีภาวะแทรกซ้อนไหมหรือผลข้างเคียงจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับครับ
ครับผม ครับเออจริงๆแล้วความสัมพันธ์ในรูปแบบที่อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทั้งคุณหมอและคนไข้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนครับอาจารย์
ต้องให้โอกาสของคนไข้เป็นคนตัดสินใจนะแล้วก็คนไข้เองก็ต้องยอมรับใน ในข้อแนะนำของคุณหมอนะคือต้องตัดสินใจร่วมกัน
ครับผม
อาจจะไม่ใช่บอกว่าอ๋อถ้าปฏิเสธแล้วเนี่ยก็แปลว่าต้องรับผิดชอบเองนะคงไม่ใช่ว่าคนไข้อาจจะยังไม่เข้าใจนะเพราะฉะนั้นถ้าคนไข้เข้าใจแล้วคนไข้ถึงจะตัดสินใจก็
แสดงว่าทางคุณหมอและคนไข้เนี่ยก็ต้องพยายามที่จะช่วยกันในการหาข้อมูลที่เพียงพอให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่เออเวลาที่รักษาไปแล้วถ้าหากว่ามีปัญหาเรารับผิดชอบด้วยกันนะ
ครับแล้วในอนาคตนะครับอาจารย์คิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณหมอกับคนไข้เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนหรือมีแนวแนวแนวทางไปทางไหนครับอาจารย์
ประชาชนเนี่ยตอนนี้ให้ความสำคัญกับสุขภาพตัวเองมากขึ้น
ครับผมครับ
นะครับมีข้อมูลต่างๆที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับงั้นเวลาที่ก่อนจะมาหาหมอเนี่ยเขาก็จะ search ก่อนนะ
ครับอาจารย์
จะรู้ก่อนว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเป็นเนี่ยหรือเราจะมาหาหมอเราจะถามอะไรแล้วเราจะจะถกเถียงอะไรกับคุณหมอไหมเพื่อให้เกิดความเข้าใจเอ่อเพื่อให้ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีที่สุด
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ
ครับผม
เออถ้าเรียกว่าก็คือว่ามันเป็นเฉพาะราย
เฉพาะราย
นะหรือเรียกว่า personalization
อ๋อครับผมใช่อันเดียวกับ
ถูกไหมฮะครับ
personalized medicine ไหมครับที่
เนี่ยในเรื่อง personalize มันไม่ใช่แค่การรักษาอย่างเดียวนะ
ครับอาจารย์
เออมันคือการเน้นการป้องกันด้วย
ครับ
หมายถึงว่าส่วนใหญ่ประชาชนเองเนี่ยเขาก็ต้องเขาเริ่มให้ความสำคัญกับการ ทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะนะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพออกกำลังกายนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้ป้องกันไม่ให้เป็นโรค
ครับผม ครับ ครับ ครับอาจารย์
ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เป็นโรคแล้วค่อยมาหาหมอ
ครับผมครับ
เขาสามารถที่จะมาปรึกษาหารือกับหมอว่าเอ๊ะถ้าเขา มีโรคประจำตัวแบบนี้หรือเขามี
ครับผม
ลักษณะประจำตัวเป็นแบบนี้เนี่ยเขาจะดูแลตัวเองยังไงที่เป็นเฉพาะส่วนตัว
โอ้โห
ลักษณะแบบนี้
แสดงว่าไม่ได้แปลว่าต้องเป็นโรคถึงมาหาเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เอ่อยังไม่เป็นโรคเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับอ่าก็คือหาให้คำแนะนำเพราะฉะนั้นคุณหมอเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากการที่เป็นคนที่เป็นคนกำหนด
ครับ ครับอาจารย์ครับ
นะมาเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
นี้เนี่ย การแพทย์มันมีหลากหลายมากนะมันมีไม่ใช่แพทย์แผนปัจจุบันอย่างเดียวมันยังมีทั้ง
ครับอาจารย์ครับ
แพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกแพทย์ชะลอวัยที่ก็เลยเขาเรียกว่าการแพทย์พหุลักษณ์หลายเนี่ยเขาสามารถจะค้นคว้าแล้วก็เลือกที่จะรักษา
ครับ ครับผม
ได้หลากหลายตั้งแต่ต้นนะครับหรือผสมผสานกันได้ตั้งแต่ต้น
ครับผมครับอาจารย์ ครับผมครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็เริ่มมีการแพทย์ในลักษณะที่ เน้นการที่จะปรึกษาหารือกันมากขึ้นครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของ
ครับผมครับอาจารย์
self-care คือการดูแลตัวเอง
self-care นะครับ ครับอาจารย์ครับผม
นะครับ อันนี้เป็นเป็นเทรนด์สำหรับในอนาคต
ครับผมครับผมขอบคุณครับผมครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ